I'm the bad guy.
สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างไทยนะคะ ทำไมเนิบ ก็คุยกับต่าย อี พี ที่หกนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ต่ายก็จะมาคุยเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เรื่องที่ว่าด้วยความชอบของศิลปินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเกาหลีหรือว่าดาราฮอลลีวูดนะคะ ที่เราชอบแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา เห็นเขาเป็นไอดอลแล้วก็แบบว่าอยากเลียนแบบเขาแล้วก็อยากทำตาม เอ่อทุกอย่างที่เขาทำนะคะ ก็วันนี้นะคะต่ายจะมาพูดถึงไอดอลที่ต่ายชอบนะคะ แล้วก็จะพูดถึง ดาราศิลปินนะคะ ที่ต่ายชอบนะคะ ว่ามีใครบ้างไปดูกัน ก็คนแรกนะคะ เป็นใครไปไม่ได้นะคะ ก็คือ วง Super Junior นะคะ sorry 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 ก็เป็นเอ่ออึนฮยอกนะคะ หรือยอกแจนะคะ ที่ต่ายชอบมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ คือชอบมาก ไม่ว่าจะเปิดเพลงของ Super Junior เพลงไหน ที่มีท่อนแรปของอึนฮยอก มีท่าเต้น ต่ายสามารถ ฟัง คือฟัง นานพอสมควร แล้วก็สามารถร้องตามเขา แล้วก็แรปตามเขาได้ถึงแม้ว่าภาษาของเราที่เราร้องตามอาจจะไม่ได้ตรงคีย์ หรือว่าตรงกับที่เขาร้องเป็นต้นฉบับนะคะ ก็ร้องแล้วก็ท่อนไหนที่อึนฮยอกเนี่ยเขาแรปได้นะคะ ต่ายก็แรปได้ ก็คือแบบฝึก ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าถ้า เพลงไหนที่เราชอบเต้นตามได้เนี่ย เราก็จะเต้นตาม เพราะเราชอบมาก อันนี้ก็คือชอบมากๆ ก็สิบกว่าปีแล้วที่รู้จักนะคะ แล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งคงจะได้ไปดู เอส เจ หรือว่า Super Show ที่มาเมืองไทยนะคะ สักวันหนึ่งมันก็ต้องมีวันนั้นแหละ แต่จะบอกว่า เอ่อ ต่ายมีโปสเตอร์ของ Super Junior แล้วก็ เอ่อ มีอัลบั้ม มีอะไรของ Super Junior เยอะมากนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ เอ่อ ที่กรุงเทพนะคะ ไม่ได้เอามาที่ราชบุรีนะคะ ก็ประมาณนี้ นะที่อยากจะบอก สลังเฮโย สลังเฮโย นะคะ ก็คนต่อไปนะคะ จริงๆ เมนหลักของเราคืออึนฮยอกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดชอบแบบปะปายนี่ก็คือชอบ เอ่อ เจปาร์คนะคะ ก็ ถ้าใครติดตามเกาหลีเนาะ ก็จะรู้จักว่าเจปาร์คนี่คือเป็นอดีตสมาชิกของวง ทู พี เอ็ม นะคะ วงของพี่นิชคุณนะคะ ทำไมถึงชอบ ต่ายไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเวลาต่ายชอบ เอ่อ ศิลปินคนไหน มักจะแรปแล้วก็เต้นหลักเป็นพิเศษ อึนฮยอกก็แรปแล้วก็เต้น เจปาร์คแรปได้แล้วก็เต้นนะคะ แล้วก็ ก็อตเซเว่น นี่ก็คือยุกยอมนะคะ ที่ เอ่อ ไม่ได้แรปแต่ว่าเต้นได้เป็นหลักนะคะ เอ่อ แล้วก็ บี ที เอส นี่ก็คือจองกุ๊กนะคะ ที่แรปได้แล้วก็เต้นนะคะ วง บี ทู บี นะคะ มินยอกก็ร้องแรปแล้วก็เต้น ทุกวงนะคะที่ต่ายชอบมักจะร้องแล้วก็แบบร้องแรปแล้วก็เต้นได้นะคะ วงผู้หญิงก็ฮยอนอา โฟมินิต แล้วก็ เอ่อถ้า ย้อนกลับไปมากกว่านั้นก็จะเป็นเอ่อ After School นะคะ ก็คือปากาฮีนะคะ ที่แรปแล้วก็เต้น ทุกคนเลยไม่เข้าใจเวลาชอบใครนะคะ ก็จะเป็นแบบ แรปกับเต้นเป็นหลักนะคะ ก็คนสองก็คือเจปาร์ค ก็คืออันนี้ชอบมาก ปัจจุบันก็คือฟังเพลงอยู่นะคะ แล้วก็ ทุกคนเลยที่พูดเมื่อกี้ที่ทั้งแรปทั้งเต้นได้นะคะ ก็คือต่ายฟังทุกคนเลยนะคะ แม้ว่าเอ่อปาร์คกึนฮีจะออกจาก After School ไปแล้ว ก็ยังคงฟังเพลงเก่า แล้วก็ฟังเพลงเอ่อเพลงเดี่ยวของเขานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ศิลปินเกาหลี ส่วนดาราฮอลลีวูดนะคะ ที่ต่ายชอบก็จะมีหลายคนอยู่นะคะ เอ่อ คนแรกนะคะก็คือ เอ่อ โทนี่สตาร์นะคะ หรือว่า เอ่อ โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์นะคะ ที่เล่นเป็นไอรอนแมนนะคะ อันนี้คือชอบมาก แล้วก็ดูตั้งแต่ภาคแรก สิบ ปีที่แบบอยู่กับโทนี่สตาร์ค สิบ ปีที่อยู่กับอเวนเจอร์นะคะ ก็คือชอบนะคะ อันนี้ก็คือชอบมากนะคะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ ก็คือผู้หญิง แน่นอนเลยคือสการ์เลต จอห์นสันนะคะ ที่ชอบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องการแสดงหนังทุกเรื่องที่เขาเล่นมีเรื่องอะไร บ้างนะคะ ต่ายก็ดูมาหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะ ต่ายจะยังแบบยังไม่เกิดหรือว่าเพิ่งเกิดมาแล้วเพิ่งมารู้จักเขาต่ายก็ย้อนกลับไปดูนะคะ หรือว่าเพลงนะคะ เขาเคยร้องเพลงมาก่อนนะสการ์เลตอะต่ายก็เลยย้อนกลับไปดูเพลงที่เขาร้องนะคะ แล้วก็ชอบมากเลยเพลง Falling Down นะคะ แต่ว่าไม่สามารถเอามาให้ฟังได้นะคะ เพราะว่ามันจะโดนลิขสิทธิ์นะคะ ก็ พิมพ์ไปเลยค่ะ Falling Down นะคะ Scarlett Johansson จะขึ้นมาทันทีแล้วก็พร้อมมาก แล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งคือ Before My Time นะคะ แล้วก็อีกหลายๆเพลงของ Scarlett นะคะ คือชอบมากทุกเพลงเลยที่เป็น Scarlett คือชอบทุกอย่างนะคะ ก็อันนี้นะคะหลักๆก็คือสองคนนะคะ คือ Scarlett Johansson กับ โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์นะคะ ที่ชอบหลักๆสองคนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลองลงมานะคะ ก็จะมีอีกแบบประมาณหลายๆคนเลยที่ชอบ ทางคริส เอแวนก็ชอบ คริส เฮมเวิร์ธก็ชอบ คริสแพนก็ชอบ ทอมฮอลแลนด์ก็ชอบ อลิซาเบธ โอเซนก็ชอบนะคะ อันนี้คือทีมอเวนเจอร์ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ทีมอเวนเจอร์ ไม่ใช่มาเวล ก็จะมีแองเจลิน่าโจลีนะคะ มีชาร์ลิซ เทอรอนนะคะ มีแอมเบอรี่บันนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เอ่อนิโคลคิดแมนนะคะ แล้วก็มีแอนนาทเวนะคะ หลักๆนะคะ ประมาณนี้ ส่วนผู้ชายก็จะมีเอ่อ The Rock นะคะ ดเวย์จอห์นสันนะคะ เมื่อกี้สามคนแล้วนะ ทั้งคริสแพนคริสอีแวนคริสเฮมเวิร์ธสามคน แล้วก็มี The Rock มีทอมฮอลแลนด์ ประมาณนี้นะคะที่ชอบ ก็อันนี้คือกลุ่ม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮอลลีวูดนะคะ ที่ชอบแล้วก็ดูติดตามผลงานมานะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวนักแสดงนะคะที่ชอบ ส่วนตัวหนังเนี่ยที่ต่ายดูและต่ายติดตามก็จะเป็นหนังที่เป็นภาคมากกว่าหนังเดี่ยวนะคะ ที่มาภาคเดียวจบคือไม่ดูนะคะ จะดูมากแบบเป็นภาคมาเลยนะคะ อย่างเนี่ย Avenger ก็มีเป็นภาคใช่ไหม แล้วแต่ละตัวของตัวละครของ Avenger ก็แยกเป็นภาคอีก Iron Man ก็สามภาค กัปตันอเมริกาก็สามภาค ทอก็สาม แล้วก็จะมีสี่ แล้วก็ Spider-Man แล้วก็มารวมทีม Avenger Doctor Strange Black Panther เอ่อ Guardian of the Galaxy ประมาณนี้นะคะ ที่ชอบติดตามอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเอ่อ Fast and Furious นะคะ ที่ ดูมาตั้งแต่ภาคแรกนะคะ แล้วก็จนตอนนี้ก็คือภาค ภาคเก้าก็คือกะว่าจะแบบ เออ อยากจะไปดูเนี่ยรอมาตั้งสองปีแล้วกว่าจะได้ไปดูแต่ที่ไหนได้เขาเลื่อนมาปีหน้าเลย โอ้โห นี่ก็ต้องรอไปอีกนะคะ ไม่เป็นไรเราเข้าใจว่าช่วงนี้มันคือโคโรนามันระบาดเนาะเราก็เลยรอได้นะคะ ไม่มีปัญหา แล้วก็เอ่อเรื่องเก่าๆที่เราดูเป็นภาคอย่าง Vampire Twilight เอ่อมีอะไรอีก Step Up ที่เป็นเต้นที่เป็น dance อันนี้ก็อันนี้ก็คือแบบดูแล้วก็ชอบนะคะ ที่เป็นภาคอย่าง Maleficent แล้วก็ดูแล้วเราก็ชอบนะคะ แล้วก็มี หนังเรื่อง Alice นะคะที่เอ่อแอนนาทเวเล่นนะคะ เป็นเจ้าหญิงนะคะ ก็อันนี้ก็มีสองภาคนะ ก็คือดูแล้วก็ชอบ แล้วก็มีอะไรอีก X-Men นี่ก็ชอบนะคะ มีอะไรอีก แล้วก็มีเรื่อง Snow White ที่มันจะเชื่อมกับ The Huntsman Winter War นะคะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องเดียวกันที่มันต่อกันนะคะ อันนี้ก็คือดูแล้วก็ชอบนะคะ ทุกเรื่องที่พูดมาทั้งหมดนะคะ ก็คือนักแสดงที่ต่ายได้ไปร่วมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักแสดงคนไหนที่ต่ายชอบนะคะ ถ้าคนไหนได้เล่นเนี่ย ก็คือต่ายดูแล้วต่ายก็ชอบหมดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งศิลปินเกาหลีแล้วก็ดาราฮอลลีวูดนะคะ ส่วนของเอ่อคนไทยเนี่ย จะไม่ค่อยชอบใครเน้นเป็นพิเศษนะคะ จะไม่ได้แบบชอบมากเป็นพิเศษ ก็จะแบบ ปรับปลายในแต่ละคนนะคะว่า เราดูอันนี้ เอ้ย เนื้อเรื่องดีแล้วเราก็ชอบนะคะ ก็แล้วแต่คนนะคะ คนไทยจะไม่มีเป็นพิเศษนะคะ ก็จะมีแค่ศิลปินเกาหลีก็คืออึนฮยอกนะจ๊ะ แล้วก็ฝั่งฮอลลีวูดก็คือเอ่อสกาเลตโจฮันสันกับโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะคะสองคนนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วคุณล่ะคะชอบใครมากเป็นพิเศษหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณมีคนที่คุณชอบมากเป็นพิเศษ เม้นบอกเราข้างล่างได้นะ แล้วก็ อันนี้ต่ายลืมพูดทุกคลิปเลยว่ายังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามนะคะ ก็คือดูมาทุกคลิปเลยแล้วก็ลืมพูดทุกคลิปเลยนะคะ แบบนี้อะไรก็ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
I'm the bad guy.